สภาพบ้านเก่าที่ทรุดโทรมคือชายคาที่ครอบครัวของพลทหารมนสิทธินารี สังกัดมณฑลทหารบกที่ 45 อาศัยอยู่กับญาติเป็นการชั่วคราว เพราะบางครั้งต้องติดตามผู้เป็นพ่อและแม่ ตระเวนรับจ้างตัดไม้ยางไปเรื่อยๆ เพราะต้องอาศัยเพิงในป่าสวนยางของนายจ้าง เป็นที่พักอาศัยชั่วคราวอีกด้วย บางครั้งก็ต้องช่วยพ่อแม่ตัดไม้ยางเพื่อช่วยหาเลี้ยงครอบครัว และชีวิตได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อตัดสินใจรับใช้ชาติ เป็นทหารกองประจำการที่มณฑลทหารบกที่ 45 เมื่อพลตรีอุทิศ อนันตนานนท์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 นำทีมสร้างบ้านให้ รอยยิ้มด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความสุขนี้ จึงถูกถ่ายทอดออกมาจากทางสายตาของน้องคนเล็กของกองทัพบกนายนี้
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาช่วยทำบ้านให้ดีใจมากๆครับที่ได้บ้านหลังใหม่ครับได้มีบ้านเป็นของตัวเองครับ แล้วก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชาเหนือต้นครับที่สร้างบ้านให้ผมหลังนี้ครับขอบคุณมากๆครับ
ได้บ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ภูมิใจครับที่ได้โครงการนี้ครับ
อืมก่อนหน้านี้บ้านเราเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
บ้านยังไม่เคยมีเลยครับยังไม่เคยสร้าง
แล้วอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
ทำงานทั่วไปครับอาจารย์
แล้วก่อนหน้านี้นี่คืออาศัยอยู่ที่ไหนคะถ้าก่อนที่จะมีบ้านหลังนี้ค่ะ
ตามสวนยางครับตัดยางไปเรื่อยๆ
แล้วแม่กับน้องอยู่ยังไงคะก่อนหน้านี้
ก็เรียนไปเรื่อยครับย้ายไปเรื่อยงั้น เป็นผู้อาศัย ทะเบียนบ้านคนอื่นครับ
อยู่ตามสวนตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อยู่ตามสวน
อ๋อน้องก็ตั้งแต่เด็กๆคือน้องก็อพยพไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับอพยพไปเรื่อยๆ
อ๋อ แล้วตอนนี้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว
ครับ
ภูมิใจในลูกไหมคะโอ้ตอนแรกอาจจะกังวลนิดนึงเพราะว่าลูกได้ไปเป็นทหารเนาะแต่พอได้เป็นทหารแล้วได้มีบ้านอย่างเงี้ยค่ะพ่อภูมิใจในตัวลูกชายแค่ไหนคะ
ภูมิใจครับ
ลูกได้เป็นทหารแล้วเขามาสร้างบ้านให้แม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจค่ะ
บ้านหลังนี้หลังแรกในชีวิตเลยไหมคะแม่
จ้าน้องแรกจ้า ขอบคุณ ขอบคุณอันทหารทุกท่านที่มาช่วยเหลือ สร้างบ้านให้
เช่นเดียวกับพลทหารภูบดีพรหมจินดา ทหารกองประจำการมณฑลทหารบกที่ 45 ก็ได้รับการดูแลจากมณฑลทหารบกที่ 45 เช่นกัน ตามโครงการสร้างบ้านเสริมกำลังใจห่วงใยน้องคนเล็กของกองทัพบก
ขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับบัญชา และผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านที่กรุณาสร้างบ้านให้กับผมและครอบครัวคนดี กับผมขอให้คำมั่นสัญญา และเมื่อกับผมปลดประจำการแล้วกับผมจะเป็นพลเมืองที่ดีพร้อมรับใช้ชาติและกองทัพตลอดไปขอบคุณครับ
บ้านคือหัวใจสำคัญ น้องคนเล็กของกองทัพบกก็เช่นกัน ที่เปรียบเหมือนเส้นเลือดเส้นใหญ่ของกองทัพบกที่ต้องให้ความสำคัญและห่วงใยใส่ใจดูแลพลตรีอุทิศอนันตนานนท์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 45 จึงมุ่งหวังที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของกำลังพล สร้างขวัญและเสริมสร้างกำลังใจ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกเพื่อดูแลครอบครัวของทหารกองประจำการที่มีฐานะยากจนให้มีกำลังใจในการฝึก เพราะเปรียบดั่งคนในครอบครัวเดียวกัน เพราะบ้านคือรากฐานที่สำคัญที่สุด ทีมข่าวพิเศษททบ.5 รายงาน